การแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี 2026 รอบคัดเลือกระหว่างทีมชาติไทยพบทีมชาตินเนปาลกลายเป็นอีกหนึ่งเกมที่สร้างความตื่นเต้นและประทับใจให้กับแฟนบอลชาวไทยทั่วประเทศอย่างมาก เพราะนี่ไม่ใช่เพียงเกมฟุตบอลธรรมดา แต่เป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีที่สะท้อนถึงพัฒนาการของวงการฟุตบอลหญิงไทยในระดับเยาวชนที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง การลงสนามของนักเตะสาวไทยชุดนี้เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น พลังใจและการเตรียมความพร้อมที่เห็นได้ชัดตั้งแต่นาทีแรกขององค์การแข่งขัน เสียงเชียร์ดังกึกก้องจากอัฒจันทร์สร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความหวังและความภูมิใจในทุกจังหวะของเกม ตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มเกม ทีมชาติไทยเริ่มเดินเกมรุกอย่างดุดันและมั่นใจ แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในแท็กติกและความเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม นักเตะไทยใช้ความเร็วความคล่องตัวและการประสานงานที่แม่นยำในการบุกเข้าใส่แนวรับของทีมเนปาลอยู่ตลอดเวลา การต่อบอลสั้นและการเคลื่อนที่หาพื้นที่ของผู้เล่นแนวรุกไทยนั้นเป็นไปอย่างมีระบบและต่อเนื่อง จังหวะการเปิดบอลจากริมเส้นและการซ้อนเกมของกองกลางช่วยให้ไทยสร้างโอกาสทำประตูหลายครั้งในช่วงต้นเกม ในนาทีที่ 12 ขององค์การแข่งขันความพยายามของทีมไทยก็เริ่มเห็นผลเมื่อกองหน้าตัวความหวังของทีมสามารถทะลุแนวรับเนปาลเข้าไปยิงด้วยเท้าซ้าย ส่งบอลพุ่งเสียบเสาอย่างสวยงาม ทำให้แฟนบอลทั้งสนามลุกขึ้นเฮกันสนั่น บรรยากาศในสนามตอนนั้นเต็มไปด้วยเสียงเชียร์ไทยแลนด์สู้ๆที่ดังก้องไม่หยุดความมั่นใจของนักเตะไทยเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พวกเธอไม่หยุดเพียงแค่ประตูเดียว แต่ยังคงเดินเกมบุกอย่างต่อเนื่อง หวังจะปิดเกมตั้งแต่ครึ่งแรก ทีมเนปาลแม้จะเสียประตูไปก่อนแต่ก็ไม่ได้ถอดใจง่ายใจง่ายพวกเธอเริ่มตั้งเกมรับให้แน่นขึ้น และพยายามใช้จังหวะสวนกลับเร็วเพื่อหาช่องเจาะแนวรับของไทยบ้าง แต่แนวรับของไทยที่ประกอบด้วยผู้เล่นที่มีระเบียบวินัยสูงและมีสมาธิในการอ่านเกม ก็สามารถสกัดบอลได้ทุกครั้งกองหลังไทยหลายคนแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและความมั่นใจในการป้องกัน ซึ่งช่วยลดแรงกดดันให้กับผู้รักษาประตูที่แทบไม่ได้ออกแรงมากนักในช่วงครึ่งแรก ก่อนหมดครึ่งแรกเพียงไม่กี่นาที ทีมชาติไทยมาได้ประตูที่ 2 จากจังหวะลูกฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษ ลูกบอลถูกเปิดเข้าไปอย่างแม่นยำก่อนที่กองหน้าจะโหม่งเช็ดส่งบอลเข้าประตูไปอย่างสวยงาม ไทยนำ 2-0 ท่ามกลางเสียงเฮลั่นของแฟนบอลทั่วสนาม ครึ่งแรกจบลงด้วยความเหนือกว่าของทีมไทยในทุกด้าน ทั้งการครองบอลการจ่ายบอลและจำนวนโอกาสยิงประตู เมื่อเข้าสู่ครึ่งหลังโค้ชทีมชาติไทยปรับแท็กติกเล็กน้อยเพื่อรักษาความได้เปรียบและควบคุมเกมให้มั่นคงยิ่งขึ้น นักเตะสาวไทยยังคงครองบอลได้ดีและพยายามบุกต่อเนื่อง การเล่นของพวกเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจและมีวินัยทางแท็กติกที่ยอดเยี่ยม จังหวะการเล่นแบบ1ต่อ1และการเปลี่ยนจังหวะจากกลับเป็นรุกของไทยนั้นทำให้ทีมเนปาลต้องวิ่งตามบอลเกือบตลอดเวลา นาทีที่ 60 ทีมชาติไทยมาได้ประตูที่ 3 จากการทำเกมที่ยอดเยี่ยม กองกลางเปิดบอลทะลุแนวรับให้กองหน้าหลุดเข้าไปยิงอย่างเฉียบขาด เป็นการยิงที่แสดงถึงความเยือกเย็นและความมั่นใจของผู้เล่นดาวรุ่งไทยที่กำลังสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ เสียงเชียร์ในสนามดังขึ้นอีกครั้ง และในโซเชียลมีเดียก็เริ่มมีการพูดถึงความยอดเยี่ยมของทีมชุดนี้อย่างต่อเนื่อง หลายคนชื่นชมถึงความเป็นมืออาชีพและทักษะของนักเตะหญิงไทยที่พัฒนาอย่างเห็นได้ชัด ทีมเนปาลพยายามฮึดสู้อีกครั้งในช่วงท้ายเกม พวกเธอมีจังหวะสวนกลับที่น่ากลัวอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่สามารถผ่านแนวรับไทยไปได้ ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและการตัดสินใจที่แม่นยำในการออกมาคว้าบอลทุกครั้ง เกมยังคงดำเนินไปอย่างสนุกและเข้มข้นทั้งสองฝ่าย แม้ไทยจะนำขาดแต่ก็ยังไม่หยุดบุก เพราะเป้าหมายของพวกเธอไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่คือการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความมุ่งมั่นในการเป็นตัวแทนของประเทศในรายการใหญ่ระดับทวีป ในนาทีที่ 80 ทีมชาติไทยได้ลูกจุดโทษจากจังหวะที่กองหน้าถูกทำฟาวล์ในเขตโทษ กัปตันทีมรับหน้าที่สังหารและไม่พลาด ส่งบอลเข้ามุมอย่างเฉียบขาดไทยนำห่างเป็น 4-0 และนี่ถือเป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลทั้งในสนามและหน้าจอต่างรู้สึกภูมิใจอย่างยิ่ง การเล่นอย่างมีระบบการจ่ายบอลที่แม่นยำและความร่วมมือของผู้เล่นทุกคนในสนาม แสดงให้เห็นถึงมาตรฐานใหม่ของฟุตบอลหญิงไทยที่ก้าวสู่ระดับเอเชียอย่างแท้จริง หลังจากนั้นไทยยังคงครองเกมและควบคุมจังหวะได้อย่างสบาย ก่อนที่กรรมการจะเป่านกหวีดหมดเวลา ไทยชนะเนปาลไปด้วยสกอร์ 4-0 อย่างสวยงามพร้อมคว้า 3 คะแนนสำคัญในการแข่งขันรอบคัดเลือกครั้งนี้ ซึ่งผลการแข่งขันนี้ไม่เพียงแต่เป็นชัยชนะในสนามเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญญาณที่ชัดเจนถึงความสำเร็จขององค์การพัฒนาเยาวชนฟุตบอลหญิงไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หลังจบเกมนักเตะสาวไทยหลายคนถูกสื่อมวลชนถามถึงความรู้สึกในการคว้าชัยชนะ พวกเธอตอบด้วยรอยยิ้มและน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความภูมิใจ หลายคนกล่าวว่าการได้สวมเสื้อทีมชาติและได้ยินเพลงชาติในสนามถือเป็นความฝันที่เป็นจริง และทุกคนจะยังคงทำงานหนักต่อไปเพื่อพาทีมก้าวไปถึงรอบสุดท้ายให้ได้ โค้ชทีมชาติไทยเองก็กล่าวชื่นชมลูกทีมว่าทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งในแง่ของแท็กติกและจิตใจพร้อมขอบคุณแฟนบอลที่ให้กำลังใจมาตลอด ในขณะเดียวกันทีมเนปาลก็ได้รับคำชื่นชมไม่น้อยเช่นกัน แม้จะพ่ายแพ้แต่พวกเธอก็แสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ มีหลายจังหวะที่พยายามต่อบอลและสร้างเกมสวนกลับได้ดี ถือเป็นทีมที่มีอนาคตและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นอกจากจะเป็นบททดสอบของนักเตะ ยังเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้ทั้งสองทีมได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน เกมนี้ถือเป็นหนึ่งในแมตช์ที่สะท้อนภาพรวมขององค์การเติบโตของฟุตบอลหญิงในเอเชียได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะทีมชาติไทยที่มีระบบเยาวชนที่เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ทั้งในด้านการฝึกซ้อม การเตรียมทีม และการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กผู้หญิงรุ่นใหม่ที่ฝันอยากเป็นนักฟุตบอล การได้เห็นรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีเล่นกันด้วยความมุ่งมั่นและคุณภาพเช่นนี้ทำให้แฟนบอลมั่นใจได้ว่าฟุตบอลหญิงไทยจะมีอนาคตที่สดใสในระดับทวีปอย่างแน่นอน สิ่งที่น่าชื่นชมอีกอย่างคือบรรยากาศในสนามที่เต็มไปด้วยความเป็นมิตรและพลังบวก แฟนบอลทั้งสองชาติให้เกียรติกันและส่งเสียงเชียร์อย่างสุภาพ ทำให้การแข่งขันครั้งนี้กลายเป็นเกมที่อบอวลไปด้วยมิตรภาพ กีฬาและความภูมิใจในชาตินักเตะทุกคนต่างกอดคอและถ่ายรูปหลังจบเกมอย่างมีความสุข แสดงให้เห็นว่านี่ไม่ใช่เพียงการแข่งขันเพื่อชัยชนะ แต่ยังเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และวัฒนธรรมระหว่างชาติอีกด้วย หลังจบการแข่งขันภาพและคลิปไฮไลท์ของเกมนี้ถูกแชร์อย่างแพร่หลายในโซเชียลมีเดีย มีทั้งการชมเชยทักษะของนักเตะไทย การพูดถึงจังหวะยิงประตูที่สวยงาม รวมถึงความมีน้ำใจนักกีฬาของทั้งสองทีม #เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟุตบอลหญิง U17 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมชาติไทย และเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Thai Girls Power ติดเทรนด์บนโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว หลายสำนักข่าวกีฬาชื่อดังต่างลงข่าว และชื่นชมทีมชาติไทยว่ากำลังเป็นขวัญใจของแฟนบอลเอเชียรุ่นใหม่ ชัยชนะครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขบนสกอร์บอร์ด แต่คือก้าวสำคัญของฟุตบอลหญิงไทยที่กำลังพัฒนาไปข้างหน้าอย่างมั่นคง มันคือภาพสะท้อนขององค์การทำงานหนัก ความเสียสละและความฝันของเด็กสาวที่กล้าท้าทายขีดจำกัดของตัวเอง เพื่อยืนหยัดเป็นตัวแทนของประเทศในเวทีระดับเอเชีย เกมระหว่างไทยกับเนปาลในรอบคัดเลือกครั้งนี้จึงกลายเป็นมากกว่าแค่การแข่งขันฟุตบอล แต่มันคือเรื่องราวแห่งแรงบันดาลใจของคนรุ่นใหม่ที่สู้ด้วยหัวใจ เพื่อสร้างชื่อให้กับประเทศไทยในระดับนานาชาติ และเป็นอีกหนึ่งก้าวที่พิสูจน์ให้เห็นว่าฟุตบอลหญิงไทยมีศักยภาพมากพอที่จะก้าวสู่ความสำเร็จในอนาคต ไม่เพียงแต่ในระดับเอเชียเท่านั้น แต่ยังรวมถึงระดับโลกด้วยความมุ่งมั่นของนักเตะสาวไทยในรุ่นนี้คือแสงแห่งความหวังของวงการฟุตบอลหญิงไทย ที่จะส่องประกายให้คนทั้งประ